สวัสดีจ้าน้องนนท์ก็ในอีก3ปีหวังว่าตอนนั้นก็คงจะสามารถทำสิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำได้สำเร็จครบทุกอย่างแล้วแต่ถ้าเกิดยังไม่สำเร็จก็สู้ๆนะทำต่อไปเรื่อยๆอย่ายอมแพ้อย่าลืมนะว่าตัวเองอ่ะโตมาจากไหนเติบโตมาจากอะไรแล้วมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอย่าหลงตัวเองเยอะเกินไปอีกเรื่องนึงสำคัญมากๆอยากจะขอเตือนไว้เลยว่าอย่าเอาเงินไปซื้อการ์ดจนตังค์หมดขอร้องสาธุจำไว้เลยนะ
ก็อยากจะบอกให้สู้ๆครับผมแล้วก็ตั้งใจทำงานอีกอย่างที่สำคัญก็คือดูแลตัวเองรักตัวเองมากๆครับตั้งใจเรียนยังไม่รู้นะครับว่าอีก3ปีผมจะเรียนจบหรือเปล่า <laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็อยากให้รักตัวเองแล้วก็ดูแลทุกคนดีๆครับผม
ก็อยากถามตัวเองก่อนครับว่าอีก3ปีข้างหน้าตัวเองได้เล่นคอนเสิร์ตที่แบบว่ามีแฟนคลับมาดูเยอะๆแล้วหรือยังถ้ายังไม่มีก็อยากให้ตัวเองพยายามต่อไปครับนึกถึงวันนี้ที่แบบว่าตั้งใจมากๆแล้วก็อยากถามว่ายังไม่ drop ใช่ไหมครับยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับเรียนจบเรียนให้จบนะ
ไม่ว่าอีก3ปีจะเป็นยังไงนะครับขอแค่ว่าอย่าลืมว่าเราชอบและเรารักอะไรให้ลองมองย้อนกลับมาดูว่าเอ้ย3ปีก่อนหน้านั้นน่ะเรายังมี passion ในการทำอะไรอยู่ถ้าสมมุติว่าวันนั้น passion มันหมดอะอยากให้มองย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นว่าเราพยายามมากแค่ไหนเราชอบมันมากแค่ไหนเราก็อยากให้ทำสิ่งที่ตัวเองรักต่อไปอย่าท้อถ้าสมมติอีก3ปีมันยังไม่ประสบความสำเร็จอยากให้สู้ต่อไปถ้าประสบความสำเร็จแล้วก็ยินดีด้วย